พร้อมไหม
อ่ะโอเคค่ะ
เป็นไงฮะกับงานวันนี้เราได้แบบ หลังจากได้เลือกรองเท้าด้วยเออ
สายแฟชั่น
อีกนิดนึงยกอย่างนี้แล้วนะ
ลูกค้ารักกันหนูลูกค้ารักละ
ได้
เอาไม่ยอมอย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม โอเค
โอเค
ลูกค้าซื้อละลูกค้าซื้อละ
อันนี้หนูยอมดีกว่า
ลูกค้าซื้อละ
ก็เขา ให้ใหญ่ขึ้นน่ะ
เออเป็นไงบ้างกับงานวันนี้เออ
ดีค่ะ รู้สึกว่าบรรยากาศดีมาก คือเอาง่ายๆคือตอนแรกเซตของงานคือยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ดูมีความแฟชั่นเหมือนอยู่ fashion week เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ มีหลายโซนให้เราได้ไปทำกิจกรรมมา
ใช่แต่เอาจริงๆเราไม่ค่อยได้ใส่แบบว่าสี colorful จัดเต็มขนาดนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนลุคดูทุกคนก็น่าจะชอบ
สีสันใช่
เริ่มหลงรักชื่นชอบสีสันบางอย่างว่าอย่างเราก็แต่งตัวเป็นโทนสีเรียบ
สีตลอด
เออใช่
จริงเออไม่รู้อะหนูว่าน่าจะหลัง
เออนั่นสิ
อย่างนี้เหรอ
จากเข้าวงการมาแล้วแล้วก็เปิดใจกับการแต่งตัวสีสีมากขึ้น
ใช่ใช่ เพราะว่าชุดจากวงเก่าของเรานะคะ ค่อนข้างเป็นสีรุ้ง
เออกับ
สี
ใช
โอเคโอ่เค
สีเยอะจริง
ใช่ใช่ใช่
เออ พอเหมือนออกจากวงแล้วเราเลยอยากแต่งแบบธรรมดาเป็นสี
ใช่อาจจะเหมือนแต่งได้หลากหลายมากขึ้นด้วยค่ะใช่แต่จริงๆหนูกับเจนนี่ชอบใส่
เออ
Converse กันอยู่แล้วใส่กันแต่ว่าเราก็จะเป็นส
เออ
ๆดำน้ำตาล
ีดำสีน้ำตาลค่ะ สีที่เป็นออกแนว earth tone หรือสี beige เงี้ยค่ะใช่แต่พอได้ลองใส่สีที่มันฉูดฉาดมากขึ้นก็รู้สึกว่าก็ได้อีกลุคหนึ่งเนาะได้อีกสไตล์หนึ่ง
อืม
เออเราก็เอาอยู่ไง
อ่า
เอ ออย่างวันนี้ก็มีสีใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะสีใหม่มีอะไรบ้าง
ของหนูเป็นสีชมพูอ่อนแล้วก็ที่มายุทธาม
มายูที่ถือเป็นสีเทาค่ะ
ค่ะ
จับจองแล้วยังเตรียมจับจองแล้วยัง
เตรียมแล้วคู่นั้น
แน่นอนหนูอยากได้เทาข้างหนึ่งชมพูข้างหนึ่งว่าจะซื้อแล้วเดี๋ยวหารกัน
ถ้าเบอร์เดียวกันก็คือซื้อแล้วก็แลกกันเลย
อ๋อ แลกกัน โอ้ยเสียดาย
เดี๋ยวหารกัน
เออเป็นไงบ้างพอได้ลองใส่แล้วชอบไหมคะ
โอ้ยมันใส่สบายหนูรู้สึกว่ามันใส่ได้ในทุกๆวันเลยค่ะ
ชอบค่ะ ใช่ มันเบามากค่ะแบบว่าหนูรู้สึกว่าใส่แล้วมันแบบมันสบายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ถึงกับไม่ได้ใส่เลยแต่ว่ามันสบายมากไม่ปวดไม่เมื่อยด้วยเมื่อกี้เดินกันมาชั่วโมงกว่าๆก็รู้สึกว่ายังโอเคมาก
ค่ะ
เห็นบอกว่ามันสามารถดีไซน์เองได้ด้วยเออ
ใช่คือตอนเนี้ยวันเนี้ยที่มาอยู่กับเจนิสมาที่ลิโดใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
ก็จะมีโซน DIY ค่ะที่เขามาให้ทุกคน DIY ได้ฟรีมีเขาเรียกอะไรใช้คำว่าอะไร
อะไรเครื่องประดับอ่า
มีเครื่องประดับมี stuff มีอะไรให้ทุกคนเลือกเยอะมาก
<laughs>
เออ
ช่วงนี้เทรนด์การแต่งจุกกระจุกกระจิกมันมาแรง
ใช่ ใช่พวก DIY มาแรงมาก
โดยปกติเราชอบไหมที่แบบว่ามีของที่มันเป็นแบบเฉพาะตัวสำหรับเราเป็นของเราโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
ชอบอะไรที่มันมีชงมีชื่อแบบเราจะรู้สึกว่าคนอื่นขโมยเราไม่ได้
อ่ะ
เป็น the one and only มีชิ้นเดียวของเรา
ใช่ yes
อ่าได้ลองบ้างยังคะหรือว่าเดี๋ยวลอง
ใช่
เดี๋ยวจะสอยสีอื่นเพิ่ม
เดี๋ยวเจนนี่จะไปตามแล้ว แต่ว่ามายูเมื่ออาทิตย์ก่อนได้ไปลองที่Converse Flagship Store ค่ะ ที่สยามเซ็นเตอร์มา ใช่ ได้ลอง DIY รองเท้าตัวเองในอีกรุ่นหนึ่งก็รู้สึกว่าเลิศ
อ่า
เอ
อ่า
เลิศ
อ
แปลว่า
เลิศคุณพี่ด้านหน้าเขาแบบ
เลิศต้องซื้อตามคือแบบต้องซื้อตามแล้วนะ
เลิศก็ได้
ลูกค้ารักแล้วนะเพราะว่างานขายนี่คือแบบแน่นเลย
ไม่อันนี้คือเป็นรีวิวจากการใช้งานจริง
อ่า
โอเค โอเค
คือเราสองคนเป็นผู้ใช้จริง
จริงค่ะ
สู้ค่ะ
แสดงว่ารองเท้า Converse สามารถแต่งตัวได้กับการแต่งตัวของแต่ละทุกลุคเลย
ได้ทุกลุ
ทุก
ปะ
คค่ะ
ลุคเอาเดี๋ยวนี้เขาเอาชุดราตรีมาใส่กับ Converse กันแล้วนะเออคนเท่อะ
ถูก เขาเรียกว่าแฟอึนค่ะ
เออต่อไป
เป็นแฟอึนใหม่
เออแพ้
แฟอึน
yeah
อ่ะให้ฝาก
ฝากถึงงาน
ฝากถึงงานนี้แฟน
อันนี้นะคะก็ที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะมีโซนให้ถ่ายรูปมากมาย แล้วก็มีโซนที่ให้ DIY รองเท้าของตัวเองด้วยค่ะ ก็อย่าลืมมาดูกันนะคะกับคอลเลกชัน Converse Run Star Trainer ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งจะจัดที่หน้าลิโดนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 1 สิงหาคมค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูที่เขาเรียกอะไรโซนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสี เลือกสไตล์เป็นของตัวเอง การ DIY แล้วก็การ matching look กับชุดอื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะเย้
ๆอ่า
อ่ะอันนี้อัปเดต part งานกันบ้างอ่ะเจนนี่ก่อนล่าสุดแต่ว่ามีไปแวบๆกันในรายการ
แวบแวบ
แวบๆ
แวบแวบ
แบบ
หนูอ่ะจะเรียกว่าแวบได้ยังไงในเมื่อ
ไม่เห็น
ร้องไม่ร้องคำแรกเขาก็รู้หมดแล้วว่าเป็นหนู
รู้เลย
เป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศให้ฟัง
ไม่เรามี character ไง
ว้าวมีใคร
โอ้ยขับขี่ปลอดภัยค่ะ
อ่าไว้เจอกันใหม่
เออเป็นไงบ้างลูก
น้องเขายังรัก
ถึง
อ่าก็เป็นอะไรใหม่ๆในชีวิตดีค่ะเป็นครั้งแรกที่แบบเออตัดสินใจแบบไปเข้ารายการอะไรแบบนี้จริงๆแบบว่าไม่ค่อยชอบการแข่งขันเท่าไหร่แต่ก็
อืม
รู้สึกว่าเอ้ยผ่านเข้าออดิชั่นไปแล้วรอบหนึ่งเขาก็อยากให้มาลองก็เลยไปลองค่ะใช่
ตอนแรกพอแบบว่าเราร้องไปปุ๊บแล้ว
จริง
คนแบบทายถูก
ไม่ไม่ได้แปลกใจค่ะตอนนั้นแค่รู้สึกว่าร้องให้รอดก็พอแล้วแต่ว่า
เลย
คืออยากถามพี่เต้นมากว่าการใส่หน้ากากร้องเพลงแล้วเต้นมันเหนื่อยมากไหม
เออมันหลอก ยากไหมลูก
เออหนูรู้สึกว่าเออสิ่งที่หนูพลาดอย่างหนึ่งคือหนูเต้นไปด้วยใช่ไหมแต่ว่าหนูอะซ้อมแล้วใส่แมสแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยก็มันก็เต้นได้นี่แต่ปรากฏว่าพอไปใส่หน้ากากจริงอะ
อืม
<laughs> คือมันเหนื่อยกว่าแมสแล้วมันหายใจไม่ออกก็เลยรู้สึกว่าต้อง balance ระหว่างทำยังไงให้ร้องจนจบเพลงให้ได้เพราะว่ามันเหนื่อยมากใช่ค่ะ
อ่ะ
แต่ก็สนุกดี
เราคิดไหมว่าแปลว่าคิดตั้งแต่แรกแล้วว่า ถึงจะใส่หน้ากากคนก็จำได้
คุณก็จำจริง
อ๋อใช่ค่ะ <laughs> เพราะไม่คือหนูรู้สึกว่าเสียงหนูมันแหบอะแล้วแบบเออยังไงคนก็น่าจะจำได้อะเสียงค่อนข้าง
เออ
เจนนี้มี character ใน
ไม่
อ่าอ่าอ่า
เสียงค่ะรวมทั้งลายเต้นเขาด้วย
ใช่
คือตอนที่หนูดูสดหนูก็รู้สึกว่าเพื่อนฉันนี่
เออเออน้องมันจะมีความใกล้ชิด
หนูก็รู้เลย ใช่ หนูก็รู้เลยว่าอ้าวเพื่อนฉันนี่อย่างนี้เลยค่ะ
คือแบบรู้เดาออกตั้งแต่แรก
เดาออกเลย แต่ตกใจว่าเฮ้ยเพื่อนไม่แข่งด้วยเหรออย่าง
เออ
เออเพราะว่า
เงี้ยค่ะ
แต่จริงๆเพื่อนต้องปิดเป็นความลับไง
อ๋อใช
ใช่แต่ว่าหนูก็ปล่อยเบอร์ทั้งไม่ตอบไม่อะไรทั้งนั้น
่
โอ้ยเบอร์
ใช่
แต่จริงๆแข่งกับหลายๆคนแน่นอนการแข่งขันเนาะมันรู้สึกเป็นไงมันกดดันไหมคะณตอนนั้นที่เราต้องไปแข่งกับ
กดดันสุดๆค่ะรู้สึกว่าแบบนี่ไม่ฉันมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยตลอดเวลาแต่ก็รู้สึกว่ามาแล้วก็ต้องทำให้มันจบเราต้องไปต่อให้ได้
ไม่แต่เมื่อกี้หนูบอกว่าหนูเองเป็นคนไม่ชอบการแข่งขัน
ใช่ใช่
แต่อะไรที่มันเป็นการตัดสินใจว่าโอเคเราอยาก
ไม่ชอบแข่งขันแต่ชอบชนะค่ะแต่ว่า <laughs>
มันแย่ว่ะ เอออ๋อคืออยากชนะแต่แค่ไม่ชอบ
ไม่ถ้าชนะก็เป็นเรื่องดีไม่ชนะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นการท้าทายให้ตัวเองพัฒนาขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพอไปแข่งรายการนี้แล้ว
เออการออกจาก comfort zone
ใช่ค่ะแต่ ใช่แต่ว่าก็นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะว่าเอาจริงๆตั้งแต่ตอนอยู่ในวงมันก็จะมีพวกออดิชั่นมีอะไรให้เราแบบ
ตลอดเวลา
เอาตัวเองเข้าไปแข่งตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้แค่เป็นเหมือนเป็นสนามใหญ่ขึ้นไปเจอคนข้างนอกมากขึ้น
ไหนๆเราเป็นตัวแทนที่เคยไปแข่งแล้วอยากรู้ว่าความสนุกสนานของรายการนี้เราจะอะไรที่เราเข้าไปอยู่แล้วเราเห็นบ้าง spoil ให้เพื่อนๆฟังหน่อย
โอ้ยหนูแบบรู้สึกว่ารอบหลังๆมันน่าจะมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายทั้งผู้เข้าแข่งขันแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆให้เขาเรียกอะไรคนดูดูด้วยเพราะว่าแบบเอ้ยปิดหน้าทั้งกรรมการทั้งคนแข่งเลยเราแบบได้เห็นความสามารถแล้วก็ได้เห็นแบบว่าทัศนคติความคิดในการแข่งขันของเขาอย่างชัดเจนค่ะ
part นักร้อง อ่ะ part นักร้องก็เป็นละธุรกิจ
ค่ะ
ยังไงดีฮะธุรกิจนี้
ตอนนี้
กินไปยากินิกุ
แล้วนี่ลูกค้า
มันจะกินฟรีแล้วไง
คือหนูบอกก่อนว่าหนูอ่ะไปกินไปอุดหนุนร้านเขาจนหนูได้บัตรทองนะคะคุณผู้ชมคือ
ลูกค้า บ่อย งงอ่ะเพราะว่าเข้าบ่อยกว่าเจ้าของร้าน
จริงปะเนี่ย ไปเฝ้าร้านแทนเธอ
ใช่
เราเข้าไปเราจะไปจีบเจ้าของร้านไง
เออ
เอ้ยเปล่าค่ะพาลูกค้าไปไม่ซ้ำหน้าด้วยทุกวันงงมาก
เออไม่ใช่
เขาเป็นเซลล์ร้านเธอเปล่า
ใช่
ไม่แบบ feel แก๊งแก๊งเพื่อนเพื่อนพี่ๆในวงการเพลงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบเฮ้ยฉันเห็นแกไปจนฉันแบบหิวบ้างแล้วอยากพาให้พาไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็พาไปอุดหนุนร้านเพื่อน
เก่งมากมี PR ร้าน
หลายๆแก๊งอาทิตย์ละ 8 วันอะไรเงี้ยค่ะ
จ่ายตังค์เขาด้วยนะเนี่ย
จ่ายตังค์ปะเนี่ยจ่ายตังค์ปะ
ไม่เราแบบมีแค่หายไป2 วันใช่ไหมมายูทักมาบ่นว่าอุ๊ยอยากกินอีกแล้วอะแต่ว่าเพิ่งกินไปทั้งอาทิตย์นะแต่ว่า
มันเหมือนมัน
เสพติด
จะลงแดงอย่างเงี้ย
มันอร่อย มันอร่อยใช่ไหม
เออใช่ค่ะแบบ
จริงชวนชวนตลอด
เราจีบทุกวัน
เปิดรับหุ้นส่วนนะคะ
นี่ไงเออนี่ไง
สมัครไปหุ้นส่วนเลย
ไม่มีเงินค่ะ
เป็นไงบ้างได้อะไรจากการลงทุนการลองทำธุรกิจตรงนี้บ้างลูก
พอรู้สึกว่าแบบเออเริ่มโตแล้วเริ่มอยากแบบจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นแล้วก็อยากมีความมั่นคงทางการเงินก็เลยแบบเออลองเพราะว่าชอบกินเนื้อย่างมากๆอยู่แล้วแล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันก็เลยโอเคลงทุนด้วยกันนะคะใช่ก็ตื่นเต้นแล้วก็เครียดแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่ได้ทำร้านนี้ออกมาค่ะ กินป่ายากินิกุนะคะ
เชิญชวนนะคะทุกคนไปได้กินไปยากินิกุ
นี่บอกแล้วจะเป็นมาสคอตร้านแล้วอะ
ร้านก่อนร้านเหรอ
ใช่
คือพี่
เออ
เขาจะจ้างหนูทำ jingle ร้านนะแบบเออจะทำ
นี่ฝากร้านฝากร้าน
jingle ร้านกินไปกินไปยากินิกุ
จ้ะ
มาว่ะงานขาย อัปเดตงานเพลงของทั้งสองคนบ้างเมื่อไหร่จะมีให้แฟนๆได้แบบติดตามบ้าง
อ๋อ หนูก็ เร็วๆนี้ค่ะกำลังจะได้ปล่อยซิงเกิล แรกค่ะในฐานะศิลปินเดี่ยวก็เป็นเพลงที่ตั้งใจทำมากแล้วก็ได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์เก่งๆหลายคนค่ะ ก็อยากฝากทุกคนพี่ๆทุกคนนะคะรอฟังเพลงน้องมายูด้วยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้อีกทีหนึ่งกำลังจะได้เล่นละครเวที musical ค่ะ ชื่อเรื่องว่า Oh Sarah Where Are You ค่ะ ใช่ก็เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดเร็วๆนี้ค่ะ
ว้าว
อ่ะ
ถ้าหนูนะคะ
เราล่ะคะ
ก็อาจจะมีผลงานเพลงเล็กๆน้อยๆติดฝากติดตามได้นะคะแต่ว่าใครอยากจ้างไปร้องเพลงก็ รับเหมือนเดิมค่ะใช่รับทุกงานจ้างได้หมด
ทั่วราชอาณาจักร
รับงานทุกประเภท ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ insert กันนะลูกนะ ยืนข้างบนกันนะลูกจะได้เห็นโอเค